สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะมาเพิ่มผู้ติดตามใน IG กันนะคะ จะมีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเข้ามาที่ Google นะคะ แล้วเราก็จะพิมพ์คำว่า KM Social นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกไปที่อันแรกกันเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถไปที่ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะคะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรก ก็สามารถไปที่สมัครใช้งานตรงนี้ได้เลยค่ะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะคะหรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะล็อกอินด้วย Google ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ และเพื่อนๆก็อย่าลืมคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะ และเนื่องจากเรานะคะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราก็จะขออนุญาตกลับไปที่หน้าแรก แล้วก็ไปลงชื่อเข้าใช้กันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้เติมเงิน ก็สามารถเติมเงินได้ตรงบริการเติมเงินตรงนี้เลยนะคะ และช่องทางการเติมเงินของเรานะคะ ก็จะมีให้เลือก 3 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 ก็จะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคาร ช่องทางที่ 2 ก็จะเป็น True Money Wallet ช่องทางที่ 3 ก็จะเป็น Cryptocurrency นะคะ เพื่อนๆก็สามารถอ่านคำแนะนำจากตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการแล้วก็ที่เติมเงินได้เลยค่ะ ต่อมาเราจะกลับมาหน้าคำสั่งซื้อกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเพิ่มยอดผู้ติดตามใน IG กันนะคะ ต่อมาเราจะไปตรงหมวดหมู่กันนะคะ แล้วก็จะมาหาคำว่าเพิ่มผู้ติดตามกันค่ะ หรือเพื่อนๆจะเลือกเป็นหมวดหมู่อื่นกันก็ได้นะคะ หรือจะเลือกตามเรากันก็ได้ ถัดมาจะเป็นในส่วนของบริการนะคะ ในส่วนของบริการก็จะมีบริการให้เลือกตามนี้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะเลือกตามเรากันก็ได้นะคะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็จะขออนุญาตกลับไปที่ IG นะคะ แล้วเราก็จะมาคัดลอกลิงก์ของโปรไฟล์ที่เราต้องการเพิ่มยอดผู้ติดตามกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็วางลิงก์กันเลย ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของจำนวนนะคะ เราก็จะใส่เป็นจำนวน 100 นะคะ เวลาเฉลี่ยของเราก็จะอยู่ที่ 1 ชั่วโมง 20 นาที จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 13 บาท เสร็จแล้วก็กดที่สั่งซื้อกันเลยค่ะ เมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแท็บสีเขียวนะคะ ขึ้นให้เราตรงนี้ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรา และตรงนี้ก็จะเป็นแท็บสถานะของเรานะคะ ก็คือระบบนะคะกำลังรอดำเนินการอยู่ค่ะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆ ก็สามารถไปที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อให้เพื่อนๆได้เลย และหากมีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์ เราก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลย แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่ 100 บาทอีกด้วย และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังพบเจอกับปัญหา ก็สามารถแจ้งปัญหาที่พบเจอกับแอดมินได้เลย แล้วก็จะเข้าไปตรงติดต่อแอดมินกันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะไปตรงหมวดหมู่กันนะคะ ก็จะมีออเดอร์นะคะ มีการชำระเงินแล้วก็อื่นๆนะคะ ต่อมาการแจ้งปัญหานะคะ ก็จะมีขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอด ยกเลิก และก็อื่นๆส่วนเลขออเดอร์นะคะ เราก็จะกลับไปที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ และเราก็จะมาคัดลอกเลขออเดอร์ของเราจากตรงนี้ แล้วเราก็นำเลขออเดอร์ที่เราคัดลอกไว้มาวางกันเลย ต่อมาจะเป็นในส่วนของข้อความนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะระบุกันเลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะแทรกเป็นไฟล์รูปภาพก็ได้เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็กดที่ส่งตัวได้เลยค่ะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะแจ้งผ่านทางไลน์ก็ได้นะคะ เราก็จะเข้าไปตรงไลน์ตรงนี้กันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมี QR code ขึ้นให้เราแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถสแกน QR code นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาที่พบเจอให้กับแอดมินได้เลยนะ ต่อมานะคะเราก็จะกลับมาที่หน้า IG กันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มีผู้ติดตามอยู่ 8 คน เราก็จะขออนุญาตรีหน้านี้สักครู่นะคะ และเราก็จะมาดูกันนะคะว่าผู้ติดตามของเราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือยัง ตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ เราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้บริการเว็บไซต์ KM Social กันได้เลย และในวันนี้นะคะ หากเราผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ